ค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกๆคนเลย วันนี้มาพบกับ Kru Elly นะคะ กับวันจันทร์นะคะ เป็นสัปดาห์ที่ 2 ของเทอม 2 แล้วนะคะ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลย เรียนรู้เกี่ยวกับพืชน่ารู้นะคะ เอ๊ะ พืชคืออะไรเอ่ย พืชก็คือสิ่งมีชีวิตนะคะ สืบพันธุ์ได้นะคะ เคลื่อนไหวได้ แต่เคลื่อนที่ด้วยตัวเองไม่ได้นะคะลูกขา สร้างอาหารได้ด้วยตัวเอง นี่คือพืชนะคะ พืชต้องการอะไรในการเจริญเติบโต พืชต้องการปุ๋ย ต้องการน้ำ แสงแดด อากาศ และก็ดินนะคะ เพื่อช่วยในการเจริญเติบโตของต้นพืชต่างๆนั่นเองนะคะ เอ๊ะ แล้วพืชเจริญเติบโตยังไงคะ พืชเจริญเติบโตเริ่มตั้งแต่เมล็ดนะคะ เมล็ดเล็กๆนะคะ เอาน้ำไปปลูกในดิน รดน้ำนะคะ แล้วก็เมล็ดก็จะแตกเป็นหน่อขึ้นมานะคะ พอแตกหน่อปุ๊บ ก็จะกลายเป็นต้นอ่อนนะคะ พอต้นอ่อนปุ๊บ ก็จะกลายเป็นเริ่มโตเลยต้นโตๆนะคะ แล้วก็พอโตเต็มที่แล้วนะคะ ได้รับอาหาร ได้รับแสงแดด ได้รับน้ำ ก็จะออกดอกออกผลให้เรา แล้วก็เวียนไปอีกนะคะ ผลร่วงลงไป ก็กลับกลายเป็นเมล็ดอีก วนเวียนอยู่อย่างนี้เลยนะคะ นี่ก็คือการเจริญเติบโตของพืชนะคะ และการต้องการอาหารของพืชนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ Kru Elly มีคำศัพท์สระเอียมาฝากเด็กๆนะคะ เริ่มเลยนะคะกอเอีย เกีย จอเอีย เจีย ปอเอีย เปีย ลอเอีย เลีย สอเอีย เสีย มอเอีย เมีย รอเอีย เรีย เรียนอ เรียน ขอเอีย เขียไม่เอก เคีย นะคะ เราจะมาฝึกท่องกันทั้งอาทิตย์เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ฝากงานหนังสือร่องรอยการเรียนรู้นะคะ เล่มนี้เลย เล่มที่ 3 นะคะ หน้าที่ 9 เห็นไหมคะพืชต้องการปุ๋ยต้องการน้ำ ให้เด็กๆนะคะใส่เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะลงตรงไปในนี้เลยนะคะเปรียบเทียบระหว่างเลขข้างหน้าและเลขข้างหลังนะคะ หน้า9หน้าเดียวนะคะ ต่อไป Kru Elly ฝากใบงานนะคะใบงานฝึกเขียนคำศัพท์แผ่นนี้สระเอียนะคะ แล้วก็ นี่เลยค่ะพืชน่ารู้เรื่องที่1เลยนะคะ การเติบโตและความต้องการของพืชเห็นไหมคะ ให้เด็กๆนะคะตัดรูปตรงนี้นะคะ เด็กๆตัดครึ่งไปเลยแล้วเขียนชื่อด้านบนนี้ก็ได้นะคะ ตัดรูปนะคะอันแรกเขาบอกว่าเมล็ดเด็กๆก็ตัดที่รูปเมล็ดแล้วไปติด แล้วก็ต้นอ่อนนะคะต้นกล้าไปติดนะคะแล้วก็ต้นโตเต็มวัยไปติดเลยนะคะใบงาน2ใบนะคะ แล้วก็ หนังสืออ่านภาษาไทยนะคะ Kru Elly ฝากบทที่2นี่ค่ะบทที่2อ่านนะคะออ่างและยอยักษ์นำและก็เรื่องน้ำใจดีนะคะ นี่จะทั้งอาทิตย์เลยนะคะเล่มนี้นะคะสำหรับบทที่2ของเรา แล้วก็ขอฝากอีกวิชาหนึ่งนะคะ ทักษะคณิตศาสตร์นะคะขอฝากสำหรับห้อง A นะคะห้อง A ห้อง A ทำต่อจากหน้าที่แล้วนะคะ เริ่มตั้งแต่หน้าที่6นะคะ6 7 8 9 4 หน้าสำหรับเด็กนักเรียนห้อง A นะคะ K3A หน้า 6 นะคะเติมตัวเลขที่หายไปนับเพิ่มทีละ1 1 จนถึง 100 นะคะตัวเลขไหนหายเติมตัวเลขนั้น ส่วนหน้า 8 หน้า 9 เติมตัวเลขที่หายไปเช่นเดียวกันแต่เป็นการนับลดทีละ 1 จาก 100 ไปหาเลข 1 นะคะมีนับเพิ่มทีละ 1 กับนับลดทีละ 1 เติมตัวเลขฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับนักเรียนห้อง A สำหรับวันนี้นะคะ Kru Elly ขอจบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย